ไปวิ่งเล่นเร็วๆ ค่ะ เร็วๆ ไปวิ่งเล่นก่อนเร็วๆ แม่จะเข้าบ้านนะ นอนเกียกซ้ำบ้าน หนาวพี่น้องหนาว พาหมาออกมาเล่นก่อน ตอนเช้าๆ เขาก็จะขี้จะเยี่ยวเขาเนาะ เขาต้องให้แม่ออกมาด้วยนะ ปล่อยออกมาแล้ว ถ้าหากว่าออกมาเล่นนำ มันก็เคาะประตูได้พี่น้อง แม่เปิดประตูเลย ประมาณว่าอยากให้คนมาเฝ้ามาอยู่ด้วยน่ะ กลัวเราหนี ตั้งแต่เราไปประเทศไทยน่ะ เราไปเยี่ยมประเทศไทยแล้วนะ เขากลัวเราหนีอีกเลย เขา โอ้ย ฮ้องหาว่าซั่นได้ เดี๋ยวพอเขาว่านะ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลาไงพี่น้อง หมาน่ะ มันอยู่กับเราทุกมุมทุกซอกมุม กินข้าวนอน แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในห้องเรา มันก็เข้าไปนอนเฝ้านะ มันก็เลยแบบติดกันผูกพันกันนะเนาะ ห่างกันไม่ได้ ถ้าแม่ไม่อยู่ แม่ไปไหนอะไร มันก็เหมือนเด็กเหมือนคนเด้อพี่น้องเด้อ หมาก็เลย แบบเราเลี้ยงแบบติดคนเกินไปนะ ไม่ให้อยู่แบบมันเลี้ยงโอ๋เกินไป ฝรั่งบอกว่าเธอก็เลี้ยงเกินไปเนาะ ให้มันแบบว่าใกล้ชิดเกินไปจนว่ามันเป็นนายเลยเด้ มันเอาตีนเนี่ยเหยียบหัวข่อยหลายเทื่อเลยเด้พี่น้องหมา <laughs> ถ้าฉันนอนอยู่นี่นะ เอาตีนเหยียบหัวเหยียบหางเฮาโลดเด้ ขึ้นขี่แล้วก็เอาตีนมันน่ะ ตีหัวเฮาปับปับ ตีหัวเรียกนะ แม่ตื่นเลย แม่อะไรเงี้ย โอ้ย แสบ แสบสองแสบสมซื่อมันน่ะ น่าจอดเนาะ มาจอดทบา ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วหิมะนะ โอ้ ต้องได้ออกไปทำความสะอาดจักหน่อยแล้ว หิมะหน้าบ้านน่ะ ได้ไปกวาดให้พ่อก่อน เดี๋ยวพ่อขับรถเข้ามา มันสิสูงถ่วมล้อเขา หน้าบ้านน่ะมันเยอะอยู่ เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่กวาด แล้วมันมาเพิ่มอีกนะ มันมาซ้ำอีกนะ จะไปกวาดเพิ่มอีกจักหน่อยอยู่ ไปนู่นไปพี่ไป ให้พี่จอดไปเล่นให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเร็ว ไปเร็วๆ ให้เล่นหิมะให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเร็วๆ ไปเร็ว ไอ้คนเก่งเร็วๆ อด อดถึง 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 ถึง อดถึง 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 ถึง เร็วๆ ไปเล่นเลย ไปเล่นหิมะให้ท่านผู้ชมดูก่อน ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค ไอ้ตดใส่หัวมันกันนะ ตดใส่จมูกมันกันนะ เดี๋ยวแม่จะตดใส่จมูกมันก่อน ตึง อดตึง ตึง อดตึง ตึง อด อดตึง ตึง เอ๊ะ มาดู ดู ดู เก่งมามั่งนี่ฮะ ไอ้สิกัดอ้ายเด้นะ ใช่ไหม สิด่าอ้ายเด้นะ อ้ายไปอยู่ใกล้ตบหน้าอ้ายโลดเด้หมอนี่ ไป ไปเล่นเร็วๆ ลูกไป จ้าเร็ว ถึง ไอ้อดตึง ตึง อด อดตึง ตึง เร็วลูกเร็ว เล่นมากไม่ได้ ไอ้พี่มันตบหัวอ้ายนะ